Q taymee นะครับ วันนี้มากับคลิปที่เรียกว่าไปจับเครื่องมากับ Xiaomi ครับ ที่เปิดตัว Xiaomi 12T Series น่าสนใจมากๆครับ ซึ่ง สอง รุ่นนี้มีความต่างกันอยู่นะครับ แต่ว่าน่าสนใจทั้งคู่เลยเป็นยังไงไปพรีวิวสเปคกันเลย มากันที่เรือธงตัวสุดก่อนเลยกับ Xiaomi 12T Pro ครับพูดถึงด้านดีไซน์รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนมากนักนะครับ ฝาหลังยังคงเป็นกระจกนะครับ แบบผิวด้านแล้วก็ลื่น smooth ครับ จุดเด่นรุ่นนี้อยู่ที่กล้องหลักนะครับ สองร้อย ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ สองร้อย ล้านพิกเซลมีกันสั่นด้วยครับ นอกจากนี้ก็มีเลนส์ ultra wide ที่ แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ที่ สอง ล้านพิกเซลครับซึ่งเรื่องกล้องนี่ก็เรียกว่าไว้ใจ Xiaomi ได้เลยนะครับ โอ้โห ผลงานออกมาที่ผ่านๆมาหลายๆรุ่นนั้นทำออกมาดีมากนะครับ ผมลองถ่ายและซูมเข้าไปดูรายละเอียดแบบว่าดีมากเลยนะฮะในเบื้องต้นนะครับ แม้แต่เลนส์ ultra wide เองก็เรียกว่าคุณภาพก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดต่างๆดีงามเลย ซึ่ง Xiaomi เองโหมดถ่ายรูปต่างๆก็มีหลากหลายแล้วก็ครบนะครับ ให้คุณได้ใช้งานกันนะฮะ รวมไปถึงต้องเพิ่มเติมด้วยก็มีอีกหลายโหมดเลยให้เราได้ทดลองเล่นกันนะครับ รับรองว่าเรื่องของกล้องถ่ายรูปนี้เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับ ส่วนกล้องหน้าเองก็ให้มาถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ เบื้องต้นถ่ายออกมา โอ้โห น่าพอใจนะครับ สามารถเปิด Beauty Mode ปรับส่วนต่างๆได้ ออกมาคมกริบเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆดีงามมากๆ และภาพถ่ายบุคคลนะครับ ที่สามารถปรับค่า F ความเบลอได้นะฮะ รวมไปถึงเปิด Beauty ได้เช่นเดียวกันครับ ผลงานออกมาก็เรียกว่าตัดขอบได้ดีงามสวยงามนะครับ ผิวเผลต่างๆก็เรียกว่าเป็นที่น่าพอใจครับ ในเบื้องต้นก็ชอบมากๆและอีกหนึ่งจุดเด่นกับจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Crystal Res AMOLED ครับ ที่มีความละเอียดสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ พี ครับ แสดงสีได้ถึง หกสิบแปดพัน ล้านสี รองรับ Dolby Vision แล้วก็ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ แถมยังมากับ Refresh Rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ อีกต่างหากครับ เรียกว่าจัดเต็มเลยทางด้านเสียงมากับลำโพง สอง ตัวสเตอริโอนะครับ แล้วก็จูนเสียงโดย Harman Kardon ด้วย ก็เรียกว่าจัดเต็มจริงๆสเปคของ Xiaomi 12T Pro ก็ใช้ชิปตัวแรงเลยอย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ครับ มากับ แรม สิบสอง กิก แล้วก็ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก และระบบระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ พร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วแบบ Hyper Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สิบเก้า นาทีเท่านั้นเองส่วนซอฟต์แวร์เองรันด้วย Android สิบสอง ครอบทับด้วย MIUI สิ สาม ครับต่อกันที่รุ่นรองลงมาอย่าง Xiaomi 12T นะครับ ต้องบอกว่าหน้าตา สอง รุ่นนี้แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ที่จะแบ่งออกหลักๆ คือด้านหลังกล้องจะมีเขียนอยู่ว่า สองร้อย ล้านพิกเซลกับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ซึ่งก็คือจุดต่างนั่นเองครับ กล้องหลังของ Xiaomi 12T ตัวหลักคือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด มีการสั่นครับ ส่วนอีก สอง ตัว Ultra Wide กับ Macro นั้นเหมือนกัน และจุดที่ต่างกันนั่นก็คือสเปคนั่นเองครับ ใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Ultra ครับมากับแรม แปด กิก ความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ส่วนอื่นเรียกว่าเหมือนกันแทบหมดเลยหน้าจอแบตเตอรี่นะครับ ลำโพงคู่นะฮะ ก็ต่างกันแค่ สอง จุดหลักๆ นั่นคือกล้องหลังตัวหลักแล้วก็ชิปประมวลผลนั่นเอง ซึ่ง Xiaomi 12T Series ทั้ง สอง รุ่นมีให้เลือก สาม สีด้วยกันนั่นคือ Black Silver แล้วก็ Blue นะครับ ดำเงินแล้วก็ฟ้าครับ Xiaomi 12T Pro ครับ รุ่น แรม สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก วางจำหน่ายในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน Xiaomi 12T รุ่น แรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก วางจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และพิเศษสำหรับลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อย คนแรกที่สั่ง Xiaomi 12T Series ล่วงหน้าระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม รับฟรีไปเลย นาฬิกาอัจฉริยะ Xiaomi Watch เอส วัน Active มูลค่า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับและนี่คือการพรีวิวสเปคเบื้องต้นของ Xiaomi 12T Pro ทั้ง สอง รุ่นนะครับ คุณผู้ชมคิดยังไงบ้างลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หรือใครสนใจก็ไปจองกันได้เลยตามที่แจ้งไปนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีแกดเจิตอะไรมาพรีวิวหรือรีวิวกันอีกกับผม Q TAYMEE คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ